ข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันอีกครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เอาเรื่องไงดีลเมืองทองจองตัวธนวัฒน์ต้องเย็นให้พอและก็รอให้ได้ หลังจากที่ข่าวลือของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยสนใจที่จะย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยเริ่มซาลงไปในช่วงหลายเดือนหลังนะฮะ เนื่องจากตัวนักเตะเองยังอยากจะหาความท้าทายต่อไปในลีกยุโรปต่อ ทว่าการจากการประกาศของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่ร่อนรายชื่อแข้งหลุดโผจากทีมในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่พวกเขาร่วงตกชั้นจากทางศึกพรีเมียร์ลีกลงไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพได้มีชื่อของกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนั่นทำให้อนาคตของเจ้าตัวนั้นมีเครื่องหมายคำถามตัวโตๆกันอีกครั้งโดยเจ้ากันเองก็ยังไม่เคยสัมผัสฟุตบอลในลีกอาชีพของไทยมาก่อนเลย แม้จะลืมตาดูโลกที่จังหวัดสุพรรณบุรี มีทั้งคุณพ่อและก็คุณแม่เป็นคนไทยแท้ๆ แต่ก็ไปเติบโตที่ประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่ หก ขวบ ทำให้เริ่มต้นฟุตบอลที่แดนน้ำหอม จนตัวเขาก็ได้รับโอกาสจากทางน็อกซี่ สโมสรดังของฝรั่งเศสเมื่อตอนอายุ สิบสาม ปี ก่อนจะถูกดันขึ้นมาเล่นให้กับทางทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี โดยไม่แปลกใจเลยที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกจะสร้างสรรค์เกมด้วยเท้าขวา และจะเล่นได้อย่างสวยงามเพราะเจ้าตัวมีอันเดรส อิเนสตายอดจอมทัพชาวสเปนเป็นไอดอล การฝึกฝนจนชำนาญทั้งจ่ายบอล ความคล่องแคล่วว่องไว และก็สภาวะความเป็นผู้นำทำให้ได้ปลอกแขนกัปตันทีมเยาวชนของน็อกซี่มาสวม โดยผลงานอันโดดเด่นจนกระทั่งถูกเรียกติดทัพตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศสในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี และก็ สิบเจ็ด ปี ขณะนั้นมีทั้งเลสเตอร์ซิตี้และก็โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคให้ความสนใจ ก่อนตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพจิ้งจอกสยาม และเริ่มมีผลงานในทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จนมีชื่อเป็นตัวสำรองในศึกพรีเมียร์ลีก เกมที่เปิดบ้านพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ และหลังจากนั้นกราฟชีวิตของเจ้าตัวก็มีแต่ขึ้น โดยเฉพาะการรับใช้บ้านเกิดในทีมชาติชุดใหญ่ โดยทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงเล่นไปทั้งหมด ห้า นัด ทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงเล่นไปทั้งหมด หก นัด และอยู่ในชุดคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้กันอีกด้วย แต่แล้วข่าวร้ายของเจ้ากันก็มาเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง หลังได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด ต้องพักอย่างน้อย หก เดือน และชีวิตเหมือนจะดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็ว โดยเลสเตอร์ซิตี้ปล่อยตัว โคเวนทรียื่นข้อเสนอ โซโซยื่นข้อเสนอ สองทีมจากทางลีกเดอร์ของฝรั่งเศสยื่นข้อเสนอในครั้งนี้ หลังจากโดนปล่อยตัวจากทางต้นสังกัดก็มีหลายทีมยื่นข้อเสนอเข้ามา แต่บทสรุปนะฮะคือไม่สามารถจะย้ายทีมได้ เนื่องจากตรวจว่าร่างกายไม่ผ่าน การพักรักษาอาการบาดเจ็บกินเวลามานานร่วมหนึ่งปี ทว่าแพทย์ลงความเห็นหัวเข่ายังใช้งานได้ไม่เต็มที่ โดยอาจจะต้องมีระยะเวลารักษาตัวที่นานกว่านั้น พักเพิ่มอีกสามเดือน ฟื้นฟูอีกหนึ่งเดือน เรียกความฟิตอีกหนึ่งเดือน เอาง่ายๆเลยคือทีมไหนต้องการตัวเขาจริงๆ การยื่นข้อเสนอ และรับเอาไว้ตอนนี้อาจจะต้องมองข้ามอาการบาดเจ็บ และพร้อมใช้งานได้จริงในอีกครึ่งปีข้างหน้า และข่าวเปิดเผยได้ว่าเมืองทองอดีตแชมป์ไทยลีกสี่สมัยให้ความสนใจ จากแผนแรกคือไม่กลับไทยแน่นอนอาจจะต้องมีเปลี่ยนแผนเล็กน้อยแม้จะอายุเพิ่งจะเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปี ยังมีเส้นทางอีกไกล แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ ธนวัฒน์ไม่มีทางเลือกมากมายนัก หากรอไปจนถึงปลายปีหรือต้นปีหน้า ตัวเขาอาจจะหายไปจากสารระบบฟุตบอลนานเกินไป นั่นจะทำเป็นที่มาของการตัดสินใจกลับมาเล่นที่ไทย โดยมีเมืองทองเข้ามาเกี่ยวข้องถึงขั้นพากันไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพซึ่งแน่นอนว่าผลออกมายังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จากหลายแหล่งข่าวเปิดออกมาในหลายทิศทาง ทั้งพร้อมเซ็นและก็รอได้ หรือแม้แต่กระทั่งล้มเดี่ยวนี้ สุดท้ายแล้วตอนจบของเรื่องนี้เป็นเช่นไร น่าติดตามตอนต่อไปนะว่ากิเลนผยองกล้าที่จะวัดใจกับทางเจ้ากันหรือไม่ แน่นอนว่าช่วงแรกอาจจะโดนตั้งข้อสงสัย อาจจะผิดหวัง หรือคุ้มค่า นับว่าเป็นการเสี่ยงที่ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ก็ไม่กล้าจะพูดอะไรมากนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมานกันอีกครับ เอาได้ยังไงสุดช็อกเลยนะ บุรีรัมย์ ยู สิบหก ปี ตัวทีมชาติไทยเพียบ แพ้คู่แข่งยับเยินไป ศูนย์ต่อสี่ บอลยูธลีกรอบรองชนะเลิศ โดยทำเอาแฟนไทยต้องทึ่งไปตามๆกันเมื่อทางบุรีรัมย์ชุด ยู สิบหก ปี ลงสนามรอบรองชนะเลิศศึก เอฟ เอ Thailand Youth League สองพันยี่สิบสาม พบกับทางอัสสัมชัญยูไนเต็ดโดยบุรีรัมย์ชุด ยู สิบหก ปีมีตัวผู้เล่นดีกรีทีมชาติไทยหลายคน ผลปรากฏว่าบุรีรัมย์ ยู สิบหก ปีพ่ายยับให้กับทางอัสสัมชัญยูไนเต็ดไปถึง ศูนย์ต่อสี่ ซึ่งงานนี้ทัพปราสาทสายฟ้าพลาดเข้าชิงชนะเลิศไปอย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะ อ่าผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะทำเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันอีกครับ เอาได้ยังไงเอเชียสะเทือนยุโรป พี เอส จี คว้าอีคังอิน แมสซี่เกาหลีใต้ค่าตัวสูงมหาศาลเลยนะ โดยการนี้ทางถือเป็นดีลใหญ่สะเทือนเอเชียกับทางสะเทือนยุโรปเลยนะฮะ เมื่อทางสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสทำการเปิดตัวอีคังอินแนวรุกเจ้าของฉายาแมสซี่เกาหลีใต้ร่วมทีมอย่างเป็นทางการ ซึ่งงานนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้าตัวอีคังอินในไปร่วมทีมโดยค่าตัวมหาศาลที่สูงถึง ยี่สิบสอง ล้านยูโร หรือราว แปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทด้วยสัญญาระยะเวลา ห้า ปีสำหรับทางอีคังอินคือหนึ่งในขุนพลทีมชาติเกาหลีใต้ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ดวลกับทีมชาติไทยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งเกมดังกล่าวเกาหลีใต้เอาชนะไทยไป หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งอีคังอินถือเป็นแข้งแห่งอนาคตของวงการฟุตบอลเกาหลีใต้ เขาย้ายไปอยู่กับสโมสรบาเลนเซียในศึกลาลิก้าสเปนตั้งแต่ สิบ ขวบนะซึ่งอีคังอินนั้นประเดิมชุดใหญ่ครั้งแรกบนเวทีลาลิก้าสเปนโดยวัยเพียงแค่ สิบหก ปี แปด เดือนกับอีก สิบเอ็ด วันเท่านั้น ก่อนจะย้ายไปสร้างชื่อกับทางสโมสรเรอัลมายันกาในศึกลาลิก้าสเปนเช่นเดียวกัน ซึ่งตลอดระยะเวลาในการค้าแข้งสองสโมสร บนเวทีลาลิก้าสเปนเขาคนนี้ลงสนามไปทั้งสิ้น สิบ อ่า หนึ่งร้อยสิบ นัด ยิงไป เก้า ประตู แอสซิสต์ไปทั้งหมด สิบสาม ครั้ง ติดทีมชาติเกาหลีใต้ไปแล้วถึง สิบสี่ เกมในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ เอาเรื่องยังไงยิงสดแมตช์ชี้ชะตาทีมชาติไทยดวลเจ้าภาพอินโดนีเซีย เอ เอฟ เอฟ U สิบเก้า ปีรอบรองชนะเลิศ โดยร่วมส่งกำลังใจให้กับทางทัพชบาแก้ว U สิบเก้า ปี สู้ศึก เอ เอฟ เอฟ U สิบเก้า ปี Women Championship สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศ โดยงานนี้ทีมชาติไทยพบทีมชาติอินโดนีเซีย ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยกันที่ทางเกียโรโลจากาบาริงเมืองปาริบังประเทศอินโดนีเซีย ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง iNews ที วี และก็ เอ็ม เอ็น ซี Channel ในครั้งนี้ ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอบานกันครับ เอาได้ยังไงไทยกระหึ่มเอเชีย นักกรีฑาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองแรกศึกชิงแชมป์เอเชียนะ โดยการนี้ทางเหรียญทองแรกมาแล้วนะฮะ วิ่งผลัด สี่คูณร้อยเมตร ชายไทยคว้าเหรียญทองในศึกกีฬาชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม สถิตินะฮะ สามสิบแปดจุดห้าห้า วินาที ทำลายสถิติในครั้งนี้ โดยงานนี้ในการแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สิบห้า อาเซียนแอตเลติกแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม วันแรกณสนามสุพัชราไสยกีฬากรีฑาประเภทวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย รอบชิงชนะเลิศ โดยการนี้ไฟเตอร์ไม้ที่หนึ่ง ต้า ไม้ที่สอง เฉาก๊วย ไม้ที่สาม และก็บิล ไม้ที่สี่ ทีมชาติไทยเข้าเส้นชัยเป็นทีมแรกด้วยเวลาถึง สามสิบแปดจุดห้าห้า วินาทีคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม มาครองในครั้งนี้ได้สำเร็จนะ อ่า แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจนักกรีฑาทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้มาแล้วนะจ๊ะ บทลงโทษ เอ เอฟ ซี คู่ชิง ซีเกมเดือดไทยกับอินโด โดยฟุตตี้แรงกิ้งออกมาเปิดเผยบทลงโทษของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า เอ เอฟ ซี ต่อเกมการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์ซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ไทยเจอกับทางอินโด ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เกมดังกล่าวเกิดเหตุชุลมุนปะทะกันของทั้งสองฝั่งจนทำให้เกิดเรื่องฉาวในวงการฟุตบอลเอเชีย โดยล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า เอ เอฟ ซี ได้คลอดบทลงโทษออกมาแล้ว ทั้งทางฝั่งไทยและก็อินโด ซึ่งบทลงโทษมีดังต่อไปนี้ แบนคนละ หก นัด ปรับ หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ด บาท คือทิตานอากุง โคมังเตกู และก็สตาฟสองรายของทางฝั่งอินโดนีเซีย ส่วนทางฝั่งทางทีมชาติไทยนั้นก็จะมีโสภณวิทย์รักญาติ และก็ดอกเตอร์ประสบโชค โชคเหมาะ และก็สองสตาฟโค้ชทีมชาติไทยในครั้งนี้ ส่วนแบนคนละหกนัดก็จะมีเตาเฟนี่ มุสรินฮูดิน และก็สตาฟสองรายจากอินโด ชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัช ปุรเชษฐ์ทอดสนิท ธีรพัฒน์เปรืองนา และก็บำรุงบุตรพรหมจากประเทศไทย นอกจากนั้นสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียยังมีการปรับเงินสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอีก หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับโทษแบนนะฮะนักเตะและก็ผู้ที่ถูกแฟนจะหมดสิทธิ์ลงทำการแข่งขันฟุตบอลรายการที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียจัดการแข่งขัน โดยรายการต่อไปจะมีผลโดยตรงสำหรับนักเตะและก็สตาฟโค้ชกลุ่มนี้ คือรายการ ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสอง กันยายนที่ถึงนี้ โอ้โหนะฮะ เป็นแต่ว่างานนี้แย่เลยนะครับผมทีมชาติไทยโดนแบนไปกี่คนเนี่ย ชัยพิพัฒน์หนึ่ง ปุรเชษฐ์สอง ธีรพักษ์สาม และก็บำรุงบุตรพรหมสี่ โอ้โห งานนี้แย่เหมือนกันนะฮะ ทีมชาติไทยของเรา และนี่ก็เป็นข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ